แป้งชั้นนอกหุ้มแป้งชั้นในค่ะ มือถนัดค่อยๆค่อยๆหมุนแป้งขึ้นนะคะ ดันแป้งขึ้นมาแล้วก็มือซ้ายก็ปิด ก้นให้สนิทนะคะ แล้วก็นำไปแลบเก็บไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีหรือไว้ค้างคืนก็ได้ค่ะ นำออกมานะคะ เวลาเราจะรีดแป้งรีดไปให้ให้ให้ยาวประมาณฝ่ามือนะคะ พับหัวพับท้ายนะคะ แล้วก็วางแป้งท่านี้นะ แล้วก็รีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับหัวพับท้ายเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเรารีดด้านข้างเขาให้กว้างประมาณ สิบ เซนนะคะ แล้วก็วาง อ่า วางแบบนี้นะคะ รีดจากแนวกลางไปไกลตัว แล้วรีดจากในกลางมาแนวกลางมาใกล้ตัวนะคะ จนแป้งบางที่สุดนะ เวลาเราม้วนนะคะ เราม้วนออกไปไกลตัว หรือม้วนเข้ามาหาตัวก็ได้ค่ะ แต่ยกแป้งเขานิดนึง แล้วก็ม้วน ยกแล้วก็ม้วนค่ะ ตรงไหนยังไม่บางเราก็จะรีดต่ออีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราใช้มือคลึงตบหัวตบท้ายเพื่อให้แป้งแน่นขึ้นนะคะ แบ่งเป็นสี่นะคะ แล้วก็ แต่ละก้อนก็แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะ เราจะได้แป้งทั้งหมด สิบสอง ก้อน ซึ่งจะได้ขนมเปี๊ยะ หก ก้อนนะคะ หก ลูกนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ อีกเอาสองส่วนนี้มาทับให้แบนแล้วก็รีดออกพอสมควรนะคะ แล้วก็ดูว่าก้นหอยไหนสวย แล้วก็วางด้านล่างนะคะ นำเขามาทับกันแล้วก็ รีดรีดเป็นสองชั้นนะคะ วิธีนี้ก็ทำให้แป้งไม่แตกนะคะ แล้วก็มาคุมไส้นะคะ แล้วก็ใช้มือขวาวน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 แล้วก็ดันขึ้นในขณะเดียวกันก็ดันขึ้น มือซ้ายก็จับจีบ แล้วก็ใช้หัวแม่โป้งดัน ดันไส้ลงนะคะ คือส่วนทางกันอะค่ะ จนไส้เขามิดชิดนะคะ ใช้มือบีบให้แป้งเขาติดกันนะคะ เพื่อไม่ให้ไส้ทะลักเวลาอบนะคะ แล้วก็วางที่พื้นนะคะ ใช้มือคลึงให้กลมค่ะ แล้วก็แปะ ตรงหัวนิดนึงให้เป็นรอยบุ๋มนะ แล้วก็นำไปอบจนสุกนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็รอ รอ รอสุกแล้วก็มาเตรียมหน้าขนมนะคะ ใช้ไข่แดงนะคะ แล้วก็สีส้ม น้ำมัน แล้วก็เกลือนะคะ หลังจากนั้นเราเอามา ขนมเปี๊ยะที่สุกแล้วเอาออกมาตอนร้อนนะคะ เราก็ทาให้รอบสักสองรอบนะคะ เอาไปอบไฟเดิมสองนาทีนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ แล้วปล่อยให้เย็นนำไปอบฟันเทียนค่ะ